สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปราณปริยา สุดจริงค่ะ เลขที่ 27 ค่ะ ป.2/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเด็กดีค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 1นับถือศาสนา 2รักษาธรรมเนียมมัน 3ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ 4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5ยึดมั่นกตัญญู 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้สุชาติต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน 8รู้จักออมประหยัด 9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับกาลสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าคุณคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ ขอบคุณค่ะ
โอเค